ทำตามตวง สนับสนุนโดย ซอสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงทำตามตวงค่ะ เป็นช่วงที่มาดามตวงจะสอนทำอาหารง่ายๆนะคะ ที่อร่อยได้ทุกวัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เมนูที่ทำมานานแต่ไม่ค่อยอร่อย เมนูที่กินอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่ค่อยได้ทำเมนูที่อยู่ในความทรงจำแต่ก็ทำไม่ได้ เมนูที่ทำยังไงยังไงก็ไม่ได้ใจคนชิม พบกับเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ ดูปุ๊บก็อยากทำปั๊บแถมเคล็ดลับอีกเพียบค่ะ เพียงแค่ทำตามตวงนะคะ วันนี้นะคะขอนำเสนอเมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะกะหล่ำปลีเนี่ยมีหลายพันธุ์นะคะ ที่เหมาะสำหรับกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะ ควรจะเป็นกะหล่ำปลีที่ใบบางค่ะ น้ำหนักเบาค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาหั่นกะหล่ำปลีนะคะ หั่นให้ชิ้นพอคำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากะหล่ำปลีลงไปล้างน้ำค่ะกะหล่ำปลีปกติเนี่ยเขาจะใช้ยาฆ่าแมลงค่อนข้างเยอะนะคะ วิธีที่จะล้างยาฆ่าแมลงออกจากกะหล่ำปลีให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ ก็ใช้นี่ค่ะเบกกิ้งโซดาค่ะ ใส่ลงไปในน้ำล้างค่ะเบกกิ้งโซดาสามารถที่จะใช้ทำขนมเบเกอรี่ทั้งหลายนะคะ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ก็จะคลี่ใบออกมา หลังจากที่ล้างกะหล่ำปลีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาลวกกะหล่ำปลีค่ะ ตรงนี้เป็นเทคนิคเคล็ดลับที่จะทำให้กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาของเราเนี่ยทั้งกรอบทั้งอร่อยก้านเป๊ะใบพอดีนะคะ น้ำที่ลวกกะหล่ำปลีเดือดเต็มที่ค่ะ เราใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือจะช่วยรักษาความเขียวของกะหล่ำปลีนะคะ หลังจากนั้นใส่กะหล่ำปลีลงไป ตอนนี้นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะ ตักกะหล่ำปลีขึ้นใส่ในน้ำที่มีน้ำแข็งค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาที่จะเอากะหล่ำปลีไปผัดค่ะ แต่ก่อนอื่นขอมาดามตวงเอาน้ำตรงนี้ออกก่อนนะคะ สะเด็ดน้ำออกมาแล้วนะคะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปค่ะ จะมีน้ำปลานะคะ เกลือนิดนึงค่ะ น้ำตาลค่ะ ตอนนี้พร้อมผัดค่ะ เคล็ดลับของการทำกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาให้อร่อยนะคะ นี่เลยค่ะ กระทะเหล็กค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เร่งไฟค่ะ กระเทียมทุบพร้อมแล้วค่ะ เวลาที่เราจะผัดกะหล่ำปลีผัดน้ำปลานะคะ จะต้องรวดเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำมันร้อนไฟแรงจัดค่ะ กระเทียมใส่ลงไป แล้วกะหล่ำปลีลงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะโรยด้วยปลาเค็มสับทอดกรอบค่ะ นี่แหละค่ะเมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาทำง่ายๆมีทริคมีเคล็ดลับนะคะถ้าคุณผู้ชมมีคำถามอะไรถามมาดามตวงได้ค่ะผ่านทาง Facebook Twitter แล้วอย่าลืมอัปเดต Instagram สำหรับเมนูใหม่ๆทุกอาทิตย์นะคะอย่าลืมค่ะเมนูนี้ work มากค่ะทำตามตวงดูนะคะ ไปมัมละค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะมาดามตวงเตรียมของรางวัลมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาเยอะๆนะคะ
มาถึงคำถามที่คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัล วันนี้เป็นหนังสือความภักดีแห่งศรัทธา หนังสือที่รวบรวมพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน เก้าสิบเก้า ภาพ วาดโดยศิลปินชื่อดังอาจารย์ชูศักดิ์วิษณุคำรณ จัดทำขึ้นเฉพาะเพียง ห้าพัน เล่ม โดยทีมงาน Mix Magazine จำนวน สาม รางวัล รางวัลละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คำถามมีอยู่ว่าช่วงทำตามตวงวันนี้มาดามตวงสาธิตเมนูชื่อว่าอะไรถ้าคิดว่าเป็นกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาพิมพ์ทีหนึ่งถ้าคิดว่าเป็นกะหล่ำปลาผัดน้ำปลีพิมพ์ทีสองแล้วส่งต่อมาที่หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองแปดแปด และนี่คือหมายเลขผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วครับรายการมาดามตวง Food Work วันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ช่วงมาตามตวง ไปชิมอาหารอร่อยวิวสวยๆ จากห้องอาหารดาดฟ้าที่อยู่สูงที่สุดในเมืองพัทยา ช่วงอร่อยแบบตวง พบกับดีว่านักร้องเสียงสวยสุดแซ่บของเมืองไทย เจนนิเฟอร์คิมกับเมนูสเต็กเนื้อสันในสไตล์ฝรั่งเศส ช่วงทำตามตวงกับเมนูง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ คอหมูย่าง พุธที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ บ่ายสองโมงสิบห้า แล้วเจอกัน
แล้ววันนี้เวลาของรายการมาดามตวง Food Work ก็หมดลงแล้วค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ พุธหน้าทางบนไนทีวีเวลาบ่ายสองโมงกว่าๆแบบนี้ค่ะ ถ้านึกถึงความอร่อย นึกถึงมาดามตวงนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามตวง Food Work